เอานะหนึ่งสองสาม
พบกับพระเอกรับเชิญในค่ำคืนนี้ พระเอก
ออกหรือยังออกหรือยัง
เพชรเอาผ่าน ยศและลาภหาไว้มิได้แน่
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
มีเด็กมาส่งครับ
มีเด็กมาส่ง
ใช่ใช่คุณอนิสาพันธ์รอดไหมครับ
เก็บเก็บไปทางไหมครับ
ชำระเรียบร้อยครับ คุณอนิสาพันธ์รอดไหม
นี่ครับนี่ครับ
นี่จ้ะ
จะรับด้วยพี่
เซ็นสิ
เซ็นที่ของมึงอะ โอ้ แต่งหน้าลอกยากเลยนะ
ขอถ่ายวิดีโอก่อนพี่
ต้องถ่ายวิดีโอด้วย
ใช่
ไอ้ผมแกะก่อนใช่ไหมครับ โอ้
ขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นใครเนี่ย
ลมเบ่งเอ็กเพรส
เป็นลมเบ่ง
ลมเบ่งเอ็กเพรส
ลำเข้าด้วยลำเข้า รับรางวัลด้วย โอ้โห เขาเวิร์ฟ เขาเวิร์ฟด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้โห ไอ้ที่ชนเมื่อกี้มันกะระยะไม่ถูกเชื่อกูนะ